สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบิวจะมาแชร์วิธีการมัดผมนะคะ ก็คือ ข้อดีของการมัดรวบ มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วิธีนะมาดูกันว่าลุคหน้ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่า วิธีที่หนึ่งนะคะ จะเป็น มัดแค่นี้ ก็คือหน้าหน้าก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนอะไรมากมายนะ นี่ต่อมา ที่สองก็คือประมาณกลางหัวตรงนี้นะคะ กลางหัว อันนี้แบบ หน้าเริ่มเปลี่ยนละ ก็คือดูเฉียวขึ้นนะ ดูเฉียวขึ้น อันที่สาม มัด สูงขึ้นมาอีกนิดนึง สูงขึ้นมาอีก ประมาณนี้ อันนี้ fierce เวอร์ ลุคนางแบบ นี่ นี่จะเป็น feel ลุคนางแบบนะคะ ต่อมา มัดหันมัดข้าง ก็จะเป็นสาวหวาน ก็จะดูหวานหวาน feel อยู่บ้าน feel แม่บ้านอะไรอย่างนี้ ไปลองทำตามกันได้นะคะ